บัตรตัวจะเอาแต่ มันเร่งโอ้โหเร่งตายเร่ง ผลยังไม่ออกเลย
อยู่ลำบาก
เขาก็ไม่ได้มีอะไรนะเขาแค่ติดยาคือว่าเขา
ไม่มีอะไรนะมามาคุยกัน
เดินมาห้าลูกเร็วไม่ใช่อย่าพูดอะไรอย่าพูดอะไร เดินมาคอยทัก
ห้าลูกนะ มีอะไรมาคุยกันไม่เป็นไร
ลูกลูกไม่สบาย เข้าใจลูกมาลูกมาหาก็ลูกลูกมาหา
เออมามา
เฮ้ย
อะไร ไป ลงไปลงไปลงไปเฮ้ยมาไม่เป็นไร
แกมือไปเลย
ไป ให้ชาวบ้านเขาเอาญาติญาติออกไป
พี่ร้อนน้ำครับ
ไปไปไปอย่างนั้นนี่ไป
ล็อกล้อไปก่อนนะเดี๋ยวชาวบ้าน
เราขึ้นรถคันไหนได้
คันนี้คันนี้คันนี้ลงไข่กูเสียคนสิบแม่กูเลยหกสิบห้าดิเหี้ย
ไปไปไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาขึ้นไปก่อนอย่าเก่งอย่าเก่ง เออ อย่าเก่งดินอนไปเลยนอนไปเลย นอนไปเลยนอนไปเลย
อะไรเงี้ยแต่ตอนหลังนี่เขาไปอยู่แถวบ้านม่วงเขาว่ามันไปเที่ยวด่าใครก็อะไรเขาเนี่ยแต่ที่บูบ้านเนี่ยกับพวกฉันเองมันก็ไม่เคยทำอะไร อ่าแต่ว่ากับแม่เขาเนี่ยเขาไม่เคยถูกกัน
แล้ว อ่าแล้ววันเนี้ยวันวันที่เกิดเหตุครับวันที่เกิดเหตุมาทราบเหตุ
เขา เห็นเห็นป้าเขาบอกว่ามันกินข้าวแล้วมันก็ลงมานี่แหละแล้ว มีคนไปตามมันมารับมีโตอยู่ที่นี่ นี่เขาไปตามคนนี้คนนี้ไปดูดีก็เลย แม่เขาก็เลยเอารถมาว่ามาถึงแม่ก็บอกตีกลับบ้านมาก็ฟันเลย
คือลำ หมายถึงว่าเขาเรียกเขาเรียกมีมี ลำซื้อพร้อมอาวุธมีด
เออเขาเขารับมีดอยู่คนที่เนี่ยในหมู่บ้านเนี่ยก็พี่กันนะกันน้องกันนะเขาก็ไปตามไง นี่เผอิญแม่มันเนี่ยดูมากมันคนมาดูเขาไม่ค่อยกินเต็งกันแต่ป้ามันคนเนี้ยนี่ป้าคนเนี้ยขึ้นรถไปเลยจะไปดูลิเก
และมีคนไปตามป้าอ้อยนะ
มีคนไปตามนี่ได้เจอป้าอ้อยก็เลยแม่มันก็เลยมาเอง
แต่ป้า
เขาก็คุ้มข้างอยู่นะครับก็พยายามเอาครอบครัวเอาลูกเข้ามาเจรจาให้นะครับตัวหนึ่งเขาก็เดินเข้ามานะครับแต่ก็ยังมีอาการที่ขัดขืนอยู่บ้างนะครับแต่เราเราก็ใช้อารมณ์อร่วยกันนะครับเอาพอสมควรนะครับการจับกุมกันอะไรกันต่างๆนะครับก็ขออนุญาตแค่นี้ก่อนนะครับ